ให้ทั้งช่องคนละใดคนละเละแชร์นะครับเด้อ ครับมื้อนี้ครับเป็นไงครับ970งามครับบ่ครับ970ครับตัวบ้านเลขที่ปูรี่เนาะแตงโมที่แอด ยิ้มกับแตงโมครับได้ไปทำป้ายครับบ้านเลขที่มาให้ปูรี่นะครับตั้งแต่งวดที่ผ่านมาครับงวดนี้ครับปูได้จัดให้เต็มๆครับ970ครับ ครับ
ว่าปู่บอกแล้วเนาะค่ะว่าป้ายน่ะเฮ็ดถึกๆยิ้มคือบ่เฮ็ดให้ปู่แหน่ว่าซั่นน่ะปู่เนาะ
ครับ ครับป้ายเฮ็ดถึกๆหนึ่งคือบ่เฮ็ดให้ปูแน่ครับช่วงมื้อนี้ครับช่วงค่ำๆแลงๆบ่าย2กว่าๆครับแอด ยิ้มกับแตงโมครับบ่ได้เข้าหอนะแตงโมมื้อนี้ครับก็ไปธุระมาครับก็เลยแวะ มาถ่ายทำ ครับถ่ายคลิปให้พ่อแม่ได้พี่น้องได้เบิ่งครับแล้วก็ซื้อผลไม้ครับมาถวายปู่พร้อมพวงมาลัยเนาะแตงโมเนาะครับแล้วก็ อัญเชิญพระอาจารย์หลวงพี่จ้อย
ค่ะ
ครับมาจุดธูปเสียงไทาย
ค่ะ
หลวงพี่จ้อยเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ นิมิตฝันได้แตงโม
ค่ะ
ครับเอาก็เขาเต็มเตรียมมือกันนี่เป็นหลวงพี่จ้อยก็ได้
ค่ะ
ครับก็บอก พ่อออกแม่ออกครับนิมิตฝันแล้วก็ได้เป็นแสนกว่าบาทว่าซั่นหลวงพี่จ้อยก็ได้
ค่ะ
ครับก็ฝันว่าอันกับปู่เฮานี่ล่ะมาย้ำตอกย้ำตัวเก่าตัวเดิมเพิ่นไปจุดธูปบ่งบอกองค์ปู่ท้าวกุเวนว่าซั่นว่าครับก็ได้ช่วย FC หรือว่าพ่อออกแม่ออกก็ได้โชคได้หมันน้ำหลายคือกัน
ค่ะ
ครับผม
อืม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ยังมาจุดธูปให้อีก
ครับไอแอด ยิ้มก็เลยนิมนต์หลวงพี่จอย
ค่ะ
ครับมาจุดธูปเสียงไทายให้พ่อแม่พี่น้อง
ค่ะเพื่อจะเป็นอาหารกลางวันหรือจะเป็นหวยรัฐบาลก็จั่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับหลวงพี่จอยนี่ก็เพิ่นก็เป็นพระบวชนะครับเนาะบวชใหม่แต่ว่าเพิ่นมาบวชให้
ค่ะช่วง ค่ะ
ก็ ให้ปู่ก็ว่าได้ครับบวช
ค่ะเป็น FC เป็นลูกเป็นหลานของปู่เราเนาะค่ะ
ครับเป็น FC เป็นลูกเป็นหลานของปู่มาบวชถวายปู่
ค่ะ
ครับก็เพื่อโอ้ยคนคิดก็ลูกก็เพื่อตัวเจ้าของพร้อมจะได้บุญได้กุศลครับเรื่องใดบ่ดีมันก็จะปัดภัยไปให้แล้วก็บวชถวายปู่พร้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ได้โชคใหญ่พุ่นเด้
ค่ะ
หลวงพี่จ้อยก็ได้
ค่ะใหญ่อีหลีเนาะค่ะเออค่ะ
ครับ ใหญ่อีหลีครับ ครับตามที่จริงว่าสิสึกวันที่ 9ครับบัดนี้มีช็อตเด็ดอีกแตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ว่าสิบัดนี้ได้โชคใหญ่แล้ว
ค่ะ
ครับก็เลยบ่สึกก็เลยบวชต่อให้ปู่อีก15มื้อ
ค่ะ
ครับบวชต่อให้ปู่อีก15มื้อครับบัดนี้ปู่บอกว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บวช15มื้อบ่ได้ปู่ว่า ต้องบวช17มื้อต้องต่ออีก17มื้อว่าซั่นว่า
แต่จุดธูปก็ได้เกียรติได้ยิ้มโอ๊ย
เก็ตมาแล้วบ่ครับแตงโมเขียนไว้นะครับแอด
ค่ะ
ยิ้มที่จุดธูปขอโชคขอพรปู่ลีนำเพราะว่าจุดคารวะเนาะครับเนาะ แตงโมบอกเพื่อตาเนี่ย
ค่ะฝากจดไว้เนาะค่ะเพราะว่าคล้ายๆว่าเลข7จะจางหายค่ะเลข7แล้วก็เลข2บ่2ก็5เนาะค่ะเห็นแต่หัวค่ะ
โอ้ตัวเลขทูปบ่แตงโม
ค่ะกับ 7คือกันค่ะ
อั นนี้แตงโมกับ แอด ยิ้มนะครับนิมนต์หลวงพี่จ้อยมาจุดธูปให้
ค่ะ
ครับเพราะว่าเพิ่นก บวชอยู่นี่เพิ่นปฏิบัติอยู่นี่ครับมาขอโชคขอพรขอโชคขอลาภขอลาภ จากปู่ลี ให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของนิมนต์ปู่ไปนี่
หยัง ว่ามันแต่งแล้วเนาะ
ครับแอด ยิ้มจะจุดธูปครับนิมนต์ปู่สันบักม่วงสุกกับ บักขามเนาะครับเนาะ กับพร้อมถวายน้ำให้ปู่สันให้ลูกให้หลานได้โชคได้มาน้ำเด้อปู่เด้อ สาธุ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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ ยิ้มกับแตงโมได้แวะเอาพวงมาลัยแล้วก็บักขามหวานแล้วก็ บักม่วงสุกมา ถวายปู่ลี่ปู่ภูมิ ก็ขอให้ลูกหลาน ถวายไปแล้วก็ขอให้ลูกหลานมีแต่โชคแต่หมานแต่โชคแต่ลาภ ตัวเลขที่ออกตัวใดมื้อแลง สองทุ่มครึ่งบ่แตงโม
ค่ะ
ครับ สองทุ่มครึ่งครับก็เขียนให้ลูกให้หลานสัดๆเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานสายบุญปู่ชีปะขาวปู่ตาทั่วโลกทั่วประเทศให้เพิ่นได้โชคได้หมานนำ เพิ่นก็สิได้ร่วมบุญร่วมกุศลมาซอยเฮ็ดซอยสร้างปู่เขียนให้ลูกให้หลานสัดๆเด้อปู่เด้อ สองทุ่มครึ่ง แอดยิ้มก็ได้ นิมนต์ หลวงพี่จ้อยครับมาจุดขอโชคขอพรให้ก็ขอให้ปู่รี เขียนให้ลูกหลานสัดๆเด้อปู่เด้อลูกหลานเอาบักขามหวานกับบักม่วงมาถวายแล้วก็นิมนต์ปู่สันเด้อปู่เด้อพร้อมน้ำเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุให้ลูกให้มีแต่โชคแต่หมานเลขสิออกตัวใดงวดวันที่16เมษายนก็ให้ปู่รีปู่ชีปะขาวปู่ตาดลบันดาลให้ยิ้มเป้าดูๆให้ FC เพิ่นได้โชคได้หมานนำเด้อปู่เด้อสาธุ
อืม เลขอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ ที่ว่า2ที่ว่า5
เดี๋ยวพี่ <laughs> ครับ ครับกับหลวงพี่จ้อยครับมาจุดธูปให้นะครับก็มี2 7 2 5บ่แตงโม
เบิ่งใกล้ๆก่อน
เบิ่งใกล้ๆวัน7
เลข0บ่เลขอิหยัง
เลข7กับเลข5แล้วครับ เลขตัวตั้งเครื่องเลข5มันบ่เห็นคัก คักนะครับเด้อ ครับ FC กับเบิ่งซอยกันครับ มึงตะปูเด้อ
อืม เดี๋ยว
นะครับ เลขธูปเห็นบ่ครับ ยิ้มให้เบิ่งครับ ครับ FC เบิ่งซอยกันนะครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นหลวงพี่จอยนะครับ แอดยิมกับแตงโมนิมนต์หลวงพี่จอยมาจุดธูปเสี่ยงทายครับให้ FC สายบุญนะครับเด้อเพราะว่ามื้อนี้ครับบ่ได้ขึ้นหอครับเพราะว่ามันเป็นวันพระครับทางช่องครับ แล้วก็แม่ครูครับเพิ่นก็ไปธุระครับแล้วก็เลยได้ปิดหอครับแอดยิมกับแตงโมครับก็ได้ซื้อผล ละไม้ครับก็คือบักม่วงสุกแล้วก็บักคำหวานที่ปู่ลี่เพิ่นมักมาถวายปู่แล้วก็ขอโชคขอหมานนำปู่ก็นิมนต์หลวงพี่จอยครับมาจุดธูปเสี่ยงทายให้ครับตัวเลขขึ้นมาก็7 5แล้วแต่ว่าตัวที่อันตัวเทิงๆอันยิ้มเบิ่งบ่คักแม่แตงโม
เป็นสองก็บ่แม่นที่เป็นศูนย์ก็บ่แม่นมีครึ่งหนึ่ง
ครับ FC เบิ่งซอยกันนะครับเด้อครับเบิ่งซอยกันเอาเขียนให้ลูกให้หลานชัดเด้อปู่เด้อ ครับ ก็ถ่ายรูปไว้ครับ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญครับ สองทุ่มครึ่ง ให้โชคๆมันๆกับเลขธูปปู่ลี่
ค่ะ
ครับปู่ลี่ประทานโชคให้ลูกให้หลาน ครับเบิ่งเทิงๆก็คือเลข2เนาะแตงโมเนาะครับก็คือ725เบิ่งทันก็คือ75นี่แม่แตงโม ครับก็พิจารณาดีๆครับ บ่ชัดบ่ครับ เดี๋ยวแอดยิมจะมาเบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อครับนิมนต์เด้อปู่เด้อ ครับ เดี๋ยวยิมจะถือไม้ใกล้ๆ อย่าหักก่อนเด้อ เห็นครับบ่ครับเห็นครับบ่บัดนี่ ปาด FC เห็นเป็นตัวใดครับเบิ่งซอยกันพิจารณาครับอันนี้แอดยิมกับแตงโม ครับผม นี่ครับผมชัดบ่ครับบัดนี้ชัดบ่765ว่าซั่นว่า ครับแตงโมเขียนไว้นะครับเขียนใส่กระดาษไปเนี่ย ครับเบิ่งคักๆนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ765ครับสุกๆมันๆนำกันนะครับเด้อครับผม
ไม่มีคน
765คือกัน755ว่าซั่นว่าFC ท่านนึงว่า755
ตัวกลาง
ฮะ ครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวแอดยิมจับใส่กล้องให้นะครับเด้อ
นี่คือเขียนนั่นได้แล้วครึ่งหนึ่งเนาะ <laughs>
F 7เขียน755กับ725อีกท่านหนึ่งว่า725แล้วก็765ครับผม เพราะว่าเลข2เลขตัวเรือนตัวหนึ่งเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเลข2นะครับ
755 755กับปู่เคยเว้าอยู่เด้
โอ้อยู่บ่ครับ
เว้าแล้วเนาะฮ่าฮ่าฮ่า
ที่
เออมือคลิปก่อนคลิป
อีกคันหนึ่งว่า 795 เฮาครับกับพิจารณาซอยกันครับอันนี้แอดยิ้มก็ได้นิมนต์หลวงพี่จ้อยครับ
2-3 มื้อหั่นล่ะ ปู่ ว่าเลขสิเป่า
มาจุดให้ครับผมเพราะว่าแอดยิ้มกับแตงโมครับซื้อปลาคำหวานกับ
งวดนี้
บักม่วงสุกครับมาถวายปูรี่เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพระครับพร้อมพวงมาลัยเนาะครับเนาะ
ก็เลยว่าเป่าตัวใดละปู่ว่าซั่นปู่ก็เลยหัวฮ่าฮ่า เป่าเสียงหัวนี่ล่ะว่าซั่นว่า
7% ว่าแตงโมก็เขียนไปครับครับสุกๆมันๆน้ำกันเด้อครับเด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ
57 บ่คือว่า725
ครับ725ก็มีบางอย่างหนึงก็คือ
เอาเลขธูปเนาะ
ครับ
เลขธูปบุรี
เลข ครับปูรี่เขียนให้3ตัวโค้งโยงเลย ครับชัดๆเลยครับนี่ ครับ กะ แต่งขัน ขึ้นจุดธูปขอปู ครับกะย่างดีเนาะครับเนาะครับกะหลวงพี่จ้อยเพิ่นกะจุดให้อย่างเป็นทางการครับ บ่แม่นว่าจุดซุ่มสี่ซุ่มห้าได้ครับเด้อครับก็ขอให้สุขๆมันๆน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับกล้องของแตงโมก็ชัดดีนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับเบิ่งสองแตงโมครับ7เบิ่งอย่างหนึงก็คือ755แตงโมเบิ่งหนึ่งแตงโม
เอาตามที่ FC
ครับเอา FC พิจารณาซอยกันเด้อครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้
กันลืมเนาะค่ะ
ครับกันเลื่อมครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เอาคือเขียนบ่ถูกอีกเลย
ครับเลขธูปอันนี้ ยิ้มมันพกมาปีกว่าดิครับนี่ ครับพอดีมื้อนี้ก็ได้แวะมา วัดปูเททอง หรือว่าวัดป่าบ้านเมิด ครับก็เป็นวัดที่พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับได้รวมแรงรวมใจกันเฮ็ดกันสร้างมาครับผมคันว่ามีบารมีปูชีพระขาวปูตาเนาะครับ เฮ็ดอันใดกับบ่สำเร็จทุกประการครับก็เป็นตันเหลือเชื่อครับ ปูสร้างเฮ็ดอันใดครับก็บ่โดนบ่นานครับก็สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างครับบ่ว่าจะเป็นสร้างประตูโค้งครับบ่ว่าจะเป็น